สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขาวิวเองค่ะ จากรายการบ้านละครซีรีส์ที่จะมาเสิร์ฟความแซ่บความนัว และมุมมองสุดเฉียบแบบกัดเบาๆ ให้คุณผู้ฟังได้ถึงพริกถึงขิงกันอีกแล้วเวอร์ วันนี้วิวขอพาทุกคนดำดิ่งไปกับความเข้มข้นถึงขีดสุดของละครเรื่องหนี้รักเกียรติยศค่ะคุณขา ที่กำลังฟาดฟันกันอย่างดุเดือดใน อี พี ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เตรียมรีโมทให้พร้อมนะคะ เพราะวิวบอกเลยว่ารอบนี้มีแต่เรื่องช็อก เรื่องพีคชนิดที่ต้องร้องโอ้โหกันเลยทีเดียว เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ความปวดใจของนิราออนกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม จากตอนที่พี่ชายสุดที่รักอย่างสรันต้องจากไปแบบปริศนาทำเอาน้องสาวอย่างนิราออนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะมัวแต่คิดถึงพี่ชายที่ถูกมีนาวางยาจนตุ้ยไปซะอย่างนั้น นี่ขนาดเอกภพที่เป็นห่วงนิราออน เห็นนิราออนไม่ยอมกินข้าวก็ยังพยายามป้อนนะจ๊ะ ความเป็นห่วงนี่ออกนอกหน้าเชียว แต่ความจริงมันไม่ได้ตายไปกับสรันค่ะคุณ เพราะหมอน้ำตาลเนี่ยแหละค่ะตัวจี๊ดเลยค่ะ ถือซองสีน้ำตาลเข้ามาพร้อมผลชันสูตรพลิกโลก ที่บอกว่าพบไซยาไนด์ในตัวพี่รันจริงๆด้วย แม่เจ้าโว้ย งานนี้มีคนอยู่ไม่สุขแล้วค่ะ พอได้ยินแบบนี้นิราออนก็ทนไม่ไหวสิคะคุณขา ลุกพรวดจะไปแจ้งความให้ตำรวจเรียกมีนามาสอบปากคำให้รู้แล้วรู้รอด ก็แหม ช่วงเวลาการตายเนี่ยมันประจวบเหมาะกับที่หมอน้ำตาลอัดคลิปเสียงยายมีนากับสรันได้พอดิบพอดีเลยนี่นา แถมหลังจากนั้นเธอก็ไปเห็นมีนากำลังพลอดรักอยู่กับเอกภพที่หลงอีก นิราออนเลยสันนิษฐานทันทีว่ามีนามันคงจะไปหาเอกภพเพื่อเป็นพยานว่าตัวเองไม่ได้อยู่กับสรัน คือร้ายแบบมีชั้นเชิงอะเนาะ หมอน้ำตาลก็เห็นด้วยว่าควรแจ้งความแทนนิราออน เพราะเธอร่างกายไม่ไหวแล้ว แต่แล้วความพีคมันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณ ชินธรผู้ชายสายบัวบานคนดีคนเดิม กลับไม่เห็นด้วยค่ะคุณ เฮ้ยทำไมถึงขัดความสะใจของพวกเราล่ะคะ พี่ชินเขาให้เหตุผลว่ากลัวว่าจะเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่น โอ้ยงูมันตื่นก็ตีให้มันตายสิคะคุณชิน แม่หมอน้ำตาลถึงกับของขึ้นนะคะ ชินธรก็เลยบอกว่าจะเอาอะไรไปตีเหรอครับหมอ คลิปเสียงเนี่ยนะ มันพิสูจน์ไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามีนาเป็นคนวางยาจริงๆ บางทีเขาอาจจะแค่คุยกันก็ได้ แถมยังบอกอีกนะว่าไม่มีลายมือมีนาในที่เกิดเหตุ และที่สำคัญมันเป็นแค่คลิปเสียงไม่ใช่วิดีโอ คือถ้าเป็นวิดีโอน่ะ มีนาคงดิ้นไม่หลุดหรอก ฟังดูมีเหตุผลนะคะ แต่ก็ขัดใจคนอยากให้คนชั่วรับกรรมเหลือเกินนะคะ ชินธรเขากลัวว่าหลักฐานไม่พอ แล้วมีนาจะไหวตัวทัน แถมพี่ชินยังบอกอีกนะ ว่าสรันก็เหมือนพี่ชายของเขาจะไม่ยอมให้ตายฟรีแน่นอน เลยกำชับให้ทั้งสองใจเย็นๆ อย่าพุ่มพล่าม แต่เรื่องพี่รันเนี่ยหมอน้ำการเธอยอมไม่ได้จริงๆค่ะคุณผู้ฟัง หลังชินธรเดินออกไป นางก็บ่นอุบว่า แต่ถ้าเป็นเรื่องพี่รันตาลทนไม่ค่อยได้นะสิชิน แล้วไงต่อคะ หมอของเราก็เดินดุ่มๆไปหาเอกภพที่ลงเลยสิคะ แล้วบอกว่าฉันมีเรื่องบางอย่างที่อยากให้คุณรู้ไว้ ในฐานะที่คุณเป็นสามีของออน เพื่อนสนิทของฉันที่เป็นน้องสาวของพี่รัน และในฐานะที่คุณเป็นคนรักของมีนา โอ้โห จั่วหัวแบบนี้ เอกภพก็ถึงกับหน้านิ่งไปครู่ใหญ่เลยสิคะ หมอน้ำตาลก็ยื่นคลิปเสียงให้กับเอกภพ แล้วรู้ไหมคะว่าเอกภพพูดว่าอะไร นางกำชับหมอน้ำตาลว่า คุณหมออย่าเพิ่งบอกใครว่าผมรู้เรื่องคลิปเสียงนี้แล้ว โดยเฉพาะกับออน อืม คุณเอกภพคะ คุณซ่อนอะไรไว้ในใจกันแน่เนี่ย นี่คือแผนซ้อนแผน หรือว่าคุณกำลังสับสนกันแน่เนี่ย ตัดภาพมาที่มีนาค่ะคุณผู้ชม นางนั่งลุ้นข่าวเกี่ยวกับสรันใจจดใจจ่อ พอรู้ว่าไม่มีใครไปแจ้งความ นางก็ยิ้มอย่างผู้ชนะค่ะ แถมยังเอ่ยปากออกมาอีกด้วยว่า หมดเรื่องไอสรัน และต่อไปก็คิวแกนางนิราออน กรี๊ดร้ายกาจไม่เลิกจริงๆค่ะคุณผู้ชม ทางด้านนิราออนของเราก็ยังคงนั่งเศร้าโศกเสียใจในงานศพพี่ชาย เอกภพเห็นก็มานั่งปลอบใจ พร้อมพูดขมลหวานว่า ตอนนี้ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวของคุณแล้วนะ ทำเอานิราออนซึ้งใจในตัวเอกภพอีกครั้ง แต่ในขณะที่พระนางกำลังซึ้งกันอยู่เนี่ย กำนันเรืองก็เดินมาเคารพศพ พร้อมพูดแซะนิราออนว่า ก็ไม่น่ามายินหัวใจวายตายซะก่อน โถกำนันขา นิราออนก็ตอบโต้ไปทันทีว่า พี่รันไม่ได้หัวใจวายตาย ชัดเจนนะคะว่ามีเงื่อนงำ หมอน้ำตาลก็ยื่นมองกำนันเรืองอยู่ห่างๆ แล้วพูดกับเอกภพว่าไม่มีพิรุธหรือว่าแสดงละครเก่งก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอกภพก็แค่ฟังไม่ได้ตอบโต้อะไร นี่แหละค่ะหยุดน่าคิด เพราะวิวแอบได้ยินมาว่า เอกภพกำลังมีแผนจะใช้มีนาทำเรื่องบางอย่าง แผนอะไรกันคะคุณเอกภพ แต่ที่พีคไปกว่านั้นคือหลังจากกำนันเรืองกลับจากงานศพ มีนาก็ปรีเข้ามาประจบทันที โดยบอกกับกำนันไปว่า ว่าที่ลูกเขย หมายถึงเอกภพ เดือดร้อนแบบนี้พ่อไม่คิดจะให้สติกเกอร์ดอกดาวเรืองอีกหรอ ดูความหน้าใหม่ของนางสิคะ แต่คราวนี้กำนันเรืองไม่เล่นด้วยค่ะคุณ กำนันเอาเท้าตีไปที่หน้ามีนาอย่างไม่พอใจ โอ้โห เจ็บแทน สะใจไหมคะคุณผู้ชม และในขณะที่นิราออนกำลังนั่งเหม่อลอย หมอน้ำตาลก็มาอยู่เป็นเพื่อน นิราออนเลยระบายความในใจให้ฟังว่า มันก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะ ที่ฉันกับคุณเอกภพจะต้องหย่ากัน นี่ไงคะ อีกหนึ่งปมใหญ่ แม่ เมื่อกี้ยังบอกเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่เลย และแล้วที่สุดก็มาถึงฉากสุดท้ายที่ทำให้วิวเกียบหลุดกรี๊ดค่ะ ที่ไร่ข้าวโพดแบบคุณผู้ชม นิราออนเริ่มมีอาการหน้ามืด เอกภพเห็นหน้าซีดและกำลังจะเป็นลม จึงเข้าไปโอบเอวนิราออนไม่ให้ล้ม แล้วพาเธอมาพัก จากอาการนี้เองค่ะ นิราออนก็รู้ตัวว่า เธอได้ตั้งท้องคุณพระ พีคในพีคในพีคค่ะคุณผู้ฟัง แล้วนางก็ทวงสัญญาจากเอกภพที่เขาเป็นคนตั้งเงื่อนไขเอาไว้ว่า ถ้าเธอท้องหลังจากคลอดลูกแล้ว จะให้เวลาสามเดือนดูแลลูก และจะต้องหย่ากับเขาทันที เอกภพถึงกับพูดไม่ออกเลยค่ะคุณขา ก็แหมเงื่อนไขที่ตัวเองตั้งไว้แท้ๆ งานเข้าแล้วไงคะคุณเอกภพ โอ้ยคุณผู้ฟังขาดูสิคะว่าเรื่องราวของหนี้รักเกียรติยศนี้มันเข้มข้นขนาดไหน ตัวละครทุกตัวมีปม มีแผนซ้อนแผนไปหมด ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ความรักที่ต้องแลกมาด้วยเกียรติยศ และความลับที่กำลังจะถูกเปิดเผย มาถึงตรงนี้วิวอยากจะทิ้งคำถามให้คุณผู้ฟังได้คิดตามกันว่า ในเมื่อนิราออนท้องแล้ว และเอกภพก็เป็นคนตั้งเงื่อนไขการหย่าเอง งานนี้เขาจะทำยังไงกับอนาคตของเขา นิราออนและลูกที่กำลังจะเกิดมา แล้วมีนาจะยังคงร้ายกาจได้สุดทางตามที่ตั้งใจไว้ได้จริง ๆ หรือ หนี้รักเกียรติยศนี้จะลงเอยอย่างไร ใครกันนะที่จะต้องเป็นผู้ชดใช้ อย่าลืมชมหนี้รักเกียรติยศ อี พี ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ที่จะออกอากาศวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ถึงวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เวลา หกโมงเย็นทางช่อง แปด นั่นเองนะคะคุณผู้ฟัง เตรียมรีโมทให้พร้อมนะคะ เพราะวิวบอกเลยว่า รอบนี้มีแต่เรื่องช็อก เรื่องพีคชนิดที่ต้องร้องโอ้โห กันเลยทีเดียว วันนี้วิวต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าในบ้านละครซีรีส์ค่ะ สวัสดีค่ะ